JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ราคาประหยัดค่ะ พื้นที่ แปดสิบห้า ตารางวาค่ะ แปลงนี้ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ เพราะตรงนี้ประเมินได้ถึง แปดแสนห้าหมื่น บาทเลยค่ะ ที่ดินโฉนดนสสี่จคุดแดงนะคะ เนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในบ้าน เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร พร้อมอยู่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มค่ะ ตัวบ้านสภาพยังสวยนะคะ เหมือนบ้านใหม่เลยค่ะ ตัวบ้านสร้างได้ไม่ถึงปีค่ะ แต่เจ้าของต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ จึงต้องตัดใจขายนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบเดินทางสะดวก น้ำไฟมีครบเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงห้าว อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะ สนใจนัดชมกันได้นะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขาย หรือท่านจะ add ไลน์นะคะ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ตามเบอร์เข้าไปได้เลยเหมือนกันนะคะ JK โนเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ